สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ มาทำการบ้านหุ้นประจำวันกันนะครับ วันนี้เรามีการบ้านที่น่าสนใจตัวไหนมาฝากกันบ้าง เชิญรับชมกันได้เลยนะครับ ไปเริ่มการบ้านกันที่เซ็ตนะครับเซ็ตวันนี้ลบไป 5 จุดครับ ดัชนีปิดอยู่ที่ 1,300 ถ้วนครับ โดยภาพรวมตลาดในวันนี้นะครับ มูลค่าการซื้อขายรวม 32,000 กว่าล้านก็ยังถือว่าเบาบางครับ ในตอนเช้ามีเขียวอยู่นิดหน่อยครับ หลังจากนั้นก็ค่อยๆซึมลงครับ อยู่ในโซนแดงตลอดทั้งวัน แต่ก็ไม่ได้ลบเยอะนะครับ สุดท้ายก็ลบไป 5 จุดครับ วันนี้ก็พอจะหาหุ้นเทรดได้อยู่บ้างนะครับ โดยสถาบันซื้อสุทธิ 744 ล้าน บัญชีหลักทรัพย์ซื้อสุทธิ 373 ล้าน นักลงทุนต่างประเทศขายสุทธิ 2,438 ล้านครับ ขายเยอะ โดยนักลงทุนในประเทศวันนี้ซื้อไปสุทธิ 1,320 ล้านครับ มาดูกราฟ SET ใน Time Frame Day ครับ แนวต้านของเซ็ตอยู่ที่ 1,315 จุดนะครับ ตรงนี้ครับเส้นนี้แล้วก็อีกหนึ่งแนวอยู่ที่ 1,345 จุดนะครับ เซ็ตแท่งเทียนของวันนี้ดูเหมือนจะพยายามจะหักหัวลงมาอีกแล้วครับ หลังจากเมื่อวันที่ 6 เดือน 11 นะครับ เราลุ้นให้ยืน 1,315 แต่ก็ยืนไม่ได้ครับ เจอแดงมา 3 แท่ง ดูจะโค้งลงนะครับ ตอนนี้เปลี่ยนมุมมองเป็นลงแทนแล้วครับ โดยแนวรับอยู่ที่ 1,275 จุดนะครับ ตรงบริเวณ EMA 200 วันครับ เส้นสีฟ้าตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเซ็ตยังคงมีอาการซึมให้เห็น แล้วก็ยังขาด volume นะตลาดนะครับ ยังคงเบาบาง เพราะฉะนั้นแรงหนุนยังไม่มี ส่วนแรงกดนะครับ แรงทุบลงมาเนี่ยก็ยังไม่ได้รุนแรงมากนะครับ ก็เลยออกการซึมๆ เดี๋ยวค่อยดูรายตัวกันโดยเฉพาะช่วงนี้นะครับ หุ้น ในบางตัวหรือว่าในหลายๆตัวเนี่ยเริ่มประกาศงบการเงินออกมานะครับ เพราะฉะนั้นการบ้านของเราจะยังไม่ได้รวมปัจจัยเหล่านั้นเข้าไปในสำหรับตัวที่ยังไม่ได้ประกาศงบนะครับ เรามาดูการบ้านตัวแรกนะครับ ที่เอามาฝากวันนี้เด่นมาแต่เช้าเลยนะครับ CPF ครับ CPF ปิดดีเสียด้วยครับ แล้วก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่สร้างผลตอบแทนให้เราได้ดีในวันนี้นะครับ หลังจากที่เข้าไปก็ถือว่าพอร์ตเขียวอยู่ดีพอสมควร แล้วก็แท่งเนี่ยเป็นแท่ง buy CPF มีลักษณะของการ แท่งเทียนต่อเนื่องให้เห็นหรือไม่หลังจากที่เกิดแท่งเทียนขนาดใหญ่แบบนี้นะครับ ดูจากในอดีตเนี่ยพอที่จะ run trend ได้อยู่บ้างครับ อย่างตรงนี้ครับ แต่ว่าจะไม่เขียวทุกแท่งนะครับ แล้วก็การลงมีลักษณะของลงแดงยาวๆก็มีเหมือนกันนะ แต่ เขียว2แท่งเนี้ยมี เพราะฉะนั้นมีโอกาสเป็นไม่ได้ครับ ที่จะสามารถไปต่อได้สำหรับตัว CPF นะครับ โดยมีแนวต้านแรกจะอยู่ที่ 22.2 นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งแนวต้านอยู่ที่ 23.1 นะครับ ตัวนี้เดิมทีนะครับ ฐานอยู่ที่ 20.4 แต่อาจจะต้องแนะนำให้ใช้ฐานใหม่นะครับ ขึ้นมาตรงที่บริเวณ 21 นะครับ นี่คือจุดคัดใหม่นะครับ เพราะวันนี้ปิดดีเหลือเกินนะครับ เราต้องยก stop loss ตามไปและถ้าพรุ่งนี้ออกการเขียวนะครับ จุด stop loss อาจจะย้ายไปที่ 21.2 นะครับนะสำหรับตัว CPF มองไปต่อได้ครับขอเขียวอีกแท่งนึงค่อยออกก็ได้ครับแบบนี้นะ หรือถ้ามันแดงแต่ว่าแดงเล็กๆอยู่ในเทรนอย่างเงี้ยก็ไม่เป็นไรเพราะนั้น แท่งนี้ถือว่าได้เปรียบแล้วเหลืออย่างเดียวครับเรื่องงบอย่าลืมไปส่องด้วยนะครับเพราะถ้างบออกมาแย่มันก็หักลงมาเลยครับเรียกว่าเทคนิคจะเอาไม่อยู่เลยนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะในตอนนี้นะครับเราก็ ดูตามเทคนิคล้วนๆไปก่อนแล้วกันนะครับมาดูตัวถัดไปครับ KCE ตัว KCE เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของหุ้นที่เกิดการย่อตัวพักตัวโดยสมบูรณ์มาหลายวันแล้วแต่ยังไม่สุดนะครับหมายถึงว่าสมบูรณ์ก็คือชัดเจนว่าฉันจะลงครับและพรุ่งนี้น่าจะลงต่ออีกด้วยนะครับ โดยเป็นรูปแบบ น่าศึกษาน่าจดจำนะครับคือการโค้งแบบนี้ไม่ค่อยน่าจะรอดโดยฐานจะอยู่ที่ 22.2 นะครับสำหรับตัว KCE เป็นฐานเก่าเดิมด้วยถ้าหลุด 22.2 นะครับลงลึกเลยถ้าหลุดตรงนี้ครับห้ามหลุดอาจจะลงได้ถึง 19.7 นะครับหรือไม่ก็ 21 นะครับสำหรับตัว KCE ครับ แต่ 22.2 เนี่ยเดี๋ยวจะได้เทสกันอีก 2-3 แท่งถัดไปนะครับสำหรับตัว KCE มาดูตัวถัดไปนะครับ SPRC ครับ โอ้ดีตัวนี้แต่มันดีมานานแล้วมันไม่ใช่จังหวะซื้อไงตรงจุดนี้นะ ในรอบก่อนๆหน้าก็มักจะไปได้ใกล้แค่เส้น EMA 200 วันนะครับ ตรงนี้นะครับก็เห็นว่าใกล้ๆอาจจะติดบ้างไม่ติดบ้างนิดหน่อยครับ มีรอบล่าสุดไปไม่ถึงครับย่อลงมาแล้วก็มาฟอร์มตัวแล้วไปใหม่ตอนนี้ถึงแล้วครับ ถามว่าคนที่มีอ่ะขายได้ไหมผมว่าแบ่งขายดีกว่าแบ่งดีกว่า แล้วก็ในกรณีที่มันแดงขายหมดเลยนะถ้ามันแดงแดงอย่างเงี้ยครับ แดงแจมๆอย่างเงี้ยนะครับขายหมดนะแต่ถ้ามันเขียวก็คือให้รันไปก่อนให้รันไปก่อนครับโดยณวันเนี้ยแบ่งบางส่วนไปก่อนก็ได้นะครับนะมันก็ให้มองว่าไม่ผ่านไปก่อนเพราะไม่ผ่านมา 2-3 ครั้งแล้วแต่รอบนี้เอาจริงหรือเปล่านะครับเอาจริงหรือเปล่ารอดูถ้าทะลุไปได้ครับแนวต้านถัดไปจะอยู่ที่ราคา 5.8 นะครับสำหรับตัว SPRC ครับลองลุ้นดูครับว่า ตรงบริเวณแนวต้าน 5.3 เนี่ยผ่านไปได้หรือไม่พรุ่งนี้นะครับ ผ่านไม่ได้ขายอย่างเดียวครับแต่ไม่ได้ให้ซื้อแล้วนะครับนะตัวนี้ครับจุดซื้อของตัวนี้คือแท่งนี้นะครับ แท่งตรงนี้ครับนี่ครับก็ของวันที่22นะครับตัวนี้ครับแล้วก็รันเทนมาโดยตลอดครับเทนยังไม่เสียด้วยนะครับแต่ก็ต้องออกนะครับก็เพื่อ เรียกได้ว่าบางทีเราลดความตึงเครียดของพอร์ตหน่อยนะครับก็มาถึงเป้าแล้วนะครับแต่ก็อยากจะ run ต่ออีกสักหน่อยนึงมาดูตัวถัดไปครับอมตะ นะครับ สวยนะครับสวยคะแนนเต็มเลยครับตัวนี้นะคะแนนเต็มเลยงบเป็นยังไงยังไม่ได้ดูนะยังไม่ได้ดูครับอาจจะใกล้ออกแล้วด้วยนะครับ สำหรับตัวอมตะนะครับ แนวต้าน 16.8 ครับแต่วันนี้แท่งสวยจริงๆนะสวยเต็มเลยครับวันนี้ทำให้พอร์ตเราเขียวนะครับเขียวสวยงามเมื่อวานถ้าใครดูการบ้านเราเล็งๆไว้แล้วนะตัวนี้ครับเล็งๆไว้แล้วสำหรับตัวอมตะนะครับบางคนก็แหย่เข้าไปแล้วนะครับบางส่วนวันนี้ต้องจัดเข้าไปเต็มนิดนึงครับแล้วพรุ่งนี้นะครับ ถ้าเขียวให้รันต่อเลยถ้าแดงออกได้เลยนะครับถ้าแดงเรียกว่าขายหนีงบนะครับขายหนีงบนะก็ ถ้าเขียวผมคิดว่า รอดูจนงบออกไปเลยแต่ถ้ามันแดงอ่ะขายหนีงบนะครับโดยแนวต้านอยู่ที่ 16.8 นะครับเป็นแนวต้านถัดไปนี่ก็เยอะแล้วนะ สองแท่งนี้สวยเหลือเกินครับนะผมให้ ถ้าเรื่องของเทคนิคให้10เต็ม10เลยนะครับแต่ถ้ามีปัจจัยงบการเงินอะไรมาด้วยเราไปหักคะแนนตัวเองต่อเองนะแต่ณจุดนี้ ก็คือเป็นทรงของเรานะครับตัวนี้นะตัวอมตะ เท่านี้ยังไม่พอครับยังมีอีกนะครับเดี๋ยวยังมีอีกแต่ขอดูตัวนี้ก่อนแล้วกันนะครับตัวนี้ก่อนแล้วกัน จะเป็นทรงโค้งลงนะครับวันนี้ทรงแบบนี้เราเห็นในตัวไหนครับ KCE ใช่ไหม ตัว CCET ก็เช่นกันครับก็ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะครับฐานของตัว KCE อยู่ที่ 5.15 นะครับ ก็ลงมาเรียบร้อยนะครับเรียบร้อยเลยนะ เดี๋ยวลงอีกครับสำหรับตัว CCET เขาคอมเนี่ยเดี๋ยวมาเจอกัน5ต้นๆนะครับส่วนแนวต้านมีอยู่2แนวนะครับ 6.1 และตรงบริเวณ 6.15 ครับนะเดี๋ยวใช่ไหมนะ 6.1 กับ 6.45 ไปพูด 6.15 นะครับ 6.45 6.1 มาดูตัวถัดไปครับ BTG อีกหนึ่งตัวที่สวยครับสวยส่งเข้าประกวดคู่กับตัว อมตะครับ BTG เนี่ยตามที่เราบอกเมื่อวานเราเล็งไว้แล้วแล้วหุ้นตัวนี้งบออกแล้วด้วยนะ เพราะนั้น ปัจจัยความเสี่ยงด้านงบการเงินไม่มีแล้วนะครับเพราะนั้นถ้าให้เรื่องจริงอะอมตะยังมีอยู่ครับแต่อาจจะดีก็ได้นะครับจะดีแต่ตัวนี้ดีเร็วไม่สนครับคือออกมาแล้วรับทราบแล้วแล้วเป็นช่วงจังหวะการดีดครับเมื่อวานที่เข้าไปเบาๆเนี่ยวันนี้ต้องรันแล้วนะครับ เปิดดีด้วยแล้วย่อลงมาปิดกับอะไรเรียบร้อยพร้อมที่จะไปปิดสุดยอดครับตัวนี้นะ แนวต้านให้ไว้2แนวนะครับ 17.5 และตรงบริเวณ ตรงนี้ก็ 18.7 นะครับนะไปต่อครับตัวนี้ฐานเดิมนะครับหลุด 15.4 เนี่ยคัดได้เลยแต่อยากให้ยก stop loss ขึ้นมานะครับวันนี้เนื่องจากปิดดีนะ stop loss ก็จะอยู่ที่ 16 พอดีเลยตัวนี้แสดงว่า 16 หนีได้เลยครับแล้วคนที่ยังไม่มีหุ้นตามทันไหมผมว่ามองว่าก็ยังทันนะครับตามจังหวะย่อตามอะไรเงี้ยได้อยู่นะครับสำหรับตัว BTG นะครับก็ถือว่ามาเจอฐานตัวเองหลังจากที่ลงมาตลอดตั้งแต่วันที่9เดือน 10นะครับ มาตลอดครับ จนมาเมื่อวานเนี่ยเริ่มเห็นแสงนะครับเราที่เรากันบ้านบอกมีเล็งๆไว้แล้วตัวนี้เดี๋ยววันนี้นะวันนี้ถ้าเขียวเดี๋ยวจะจัดนะจะจัดหนักหน่อยนะครับจัดไปเรียบร้อยครับเขียวสวยงามมาดูตัวถัดไปครับ บางกอกแอร์เวย์ครับ บางกอกแอร์เวย์ก็สวยนะครับงบเป็นไงไปดูกันอีกทีนะครับแต่ สวยแต่ไปไกลไหมไม่ไกลไม่ไกลครับอย่าคิดว่าไกล คือไม่น่าจะพ้นจุดนี้ครับถ้าพรุ่งนี้เขียวอีกวันหนึ่งขายได้เลยนะแดงก็ขายเขียวก็ขายแสดงว่าพรุ่งนี้วันมะรืนน่าขายสำหรับตัวนี้นะ จะขายแบบว่าไม่ลุ้นแล้วกันนะครับไม่ลุ้นงบไม่ลุ้นอะไรงบออกยังไม่แน่ใจนะแต่ว่าคิดว่า อาจจะยังไม่ออกนะอันนี้คือตอบต่อความทรงจำนะถ้าผิดขออภัยด้วย แต่อย่างไรก็ตามคนที่มีตัว BA มาตั้งแต่วันที่6นะครับคุณถูกต้องแล้ว สวยงามเลยครับรันต่อพรุ่งนี้ เขียวถ้าเขียวไม่ไปใกล้ 14.7 คุณถือต่ออีกแท่งหนึ่งแต่ถ้าเกิดอาการลากยาวนะครับลากยาวแล้วมีไส้บนอย่างเงี้ยไส้บนเนี่ยออกเลยนะครับ แล้วก็ถ้าลากยาวแล้วไม่มีไส้ ถือได้แต่ถ้าแดงขายครับแดงแบบนี้ครับขาย นะครับมาดูตัวถัดไปครับ BJC ครับ นี่ครับตัวเนี้ยที่เมื่อวานที่บอกว่างบการเงินจะออกเป็นไงถ้าออกไม่ดีหักเลยนะเรียบร้อยครับ นี่ครับ น่าจะสะท้อนงบดีไม่ดีไม่รู้แต่มันดูสะท้อนออกมานะครับสำหรับตัว BJC นะครับ ทำให้มองถึงฐานของตัวเนี้ย 17.4 นะครับแล้วก็ฐานใหญ่จริงๆอยู่ที่ 16.9 หักแบบนี้ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงครับหนีอย่างเดียวเท่านั้นนะครับสำหรับตัวนี้ก็ stop loss เดิมที่ 17.4 นี้ก็ คิดว่า ยังไม่ใช่จุดที่ดีในการรับนะครับนะ ก็คือมันเปลี่ยนไปแล้วนะครับมันเปลี่ยนไปแล้วนะครับ นี่คือตัวอย่างครับถ้า งบออกมาผิดคาดต่ำคาดไม่ดีตามเป้าหรืออะไรก็แล้วแต่นะมันจะหักได้เลยแม้ว่ากราฟคุณสวยก็ตามคุณให้ดูคุณอมตะเมื่อกี้ถ้ามันไม่ดีมันหักได้อย่างนี้ได้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ต้องทำใจนะครับช่วงที่ประกาศงบการเงินเนี่ย ถ้าดี ดีก็โดดไปเลยนะคนไม่ได้เก็บไว้ล่วงหน้าเนี่ยสมมติว่ามันดีใช่ไหมสมมติมันดี มันจะเปิดอย่างนี้นะมันจะเปิดโดดไปอย่างนี้เลยไปติดใกล้แนวต้านอะไรอย่างนี้เลยนะทำให้ก็เทรดไม่ได้อยู่เหมือนกันต่อให้มันดีคุณก็เทรดไม่ได้ต่อให้มันแย่คุณก็เทรดไม่ได้เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นในช่วงที่ประกาศงบมันเป็นอะไรที่ทำการเป็นการทำร้ายเชิงเทคนิคพอสมควรนะครับแต่สายเน้นคุณค่าจะชอบนะงบอะไรพวกนี้เอาเป็นว่าไม่ว่าออกดีหรือแย่ แค่กราฟเทคนิคจะดูแบบไปแบบแตกหักนะครับไม่ดีสุดกูก็แย่ไปเลยอะไรเงี้ยนะครับก็เลยสายเทคนิคอาจจะไม่ค่อยชอบช่วงนี้เท่าไหร่นักนะครับเนื่องจากมันมีโอกาสทำลายกราฟได้ค่อนข้างสูงครับทั้งทำลาย ในเชิงบวกแล้วตามไม่กล้าตามไปครับมันโดด หรือทำลายในเชิงที่กราฟที่สวยแล้วหักลงเนี่ยเป็นไปได้หมดนะครับเพราะนั้นคือตัวอย่างอีกตัวหนึ่งเหมือนกันมาดูตัวถัดไปครับ SCGP ตัว SCGP ก็คิดว่ามีโอกาสที่จะ rebound ได้แต่ว่าฐานที่หนีคือ 17.2 นะวันนี้แท่งนี้มาเบาไปนิดนึง นะครับแท่งอาจจะสั้นไปนิดนึงครับแล้วก็การ rebound ไม่ไกลคิดว่าไม่ไกลครับ 18.6 พอได้คนที่ไม่เอาเยอะนะพอผมว่าพอที่เป็นไปได้ แต่ถ้าหลุด 17.2 หนีได้เลยครับอันนี้ก็ไปอีกตัวหนึ่งที่พอที่จะหาได้ในวันนี้นะครับอาจจะไม่ได้สวยเท่ามาตะอาจจะไม่ได้สวยเท่า BTG ไม่ได้สวยเท่า BA นะครับแต่ อันนี้ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งของวันนี้นะครับที่พอเท่าที่จะหาได้แล้วการเข้าไปในวันนี้นะครับไม่น่าจะทำให้พอร์ตเสียหายอะไรนะครับเพราะว่าน่าจะค่อนข้างใกล้เคียงทุนสำหรับตัว SCGP ครับลองดูครับลองเล่น rebound สั้นดู ก็พอไปได้อยู่เหมือนกันนะครับไม่ได้ดีว้าวแต่ทรงแบบนี้มันพอที่จะ เรียกได้ว่าเข้าไปลุ้นได้นะครับดีกว่าทรงอื่นๆนะครับมาดูตัวถัดไปครับ OR ดีกว่าทรงอื่นนี่หมายถึงว่าลองเทียบกับตัว KCE CT อะไรเงี้ยนะฮะตัวนี้ก็ยังดีกว่านะครับใช่ไหม OR นี่ก็ถือว่าเป็นตัวที่ลุ้นแห่งการผลักฐานให้จบนะครับ เดิมแนวต้านอยู่ที่ 14.9 14.8 ตรงจุดนี้ แล้วก็วันนี้มี dead cross ที่เห็นของตัว OR นะครับแม้ว่าจะมีแนวรับอยู่ที่ 14.1 ก็ตามแต่ 14.1 เนี่ยมันดูเหมือนจะไม่ค่อยไหวนะครับเนื่องจากพลังเชิงลบ 2-3 แท่งที่เห็นเนี่ยตรงนี้นะครับยังค่อนข้างมากเกินไปนะครับแล้วก็อาจจะรบกวนแนวรับ 14.1 อยู่อีก พักหนึ่งไม่น่านานแหละผมว่าน่าจะลงมาที่ฐานตรงบริเวณ 14.6 ขออภัยครับ 13.4 นะครับฐาน 13.4 ครับจะเป็นลักษณะเช่นนี้นะครับ OR ก็ระมัดระวังไว้ก่อนนะครับ มาดูตัวถัดไปครับ EA อันนี้เป็นตัวเล็งตัวเฝ้าสังเกตการนะครับหลังจากที่เหมือนเมื่อวานเราสังเกตการตัว BTG กับอมตะไว้นะครับก็รู้สึกว่าอมตะอย่างเดียวเมื่อวานนะครับตัว BTG เนี่ยก็อาจจะตกกันบ้านไปนะครับ แต่อย่างตัวอมตะนะครับ ตัวอมตะนะครับในวันนี้ ตัว EA นะครับเริ่มสับสนละ EA ปลายกราฟเนี่ยเริ่มจะโค้งแล้วแต่มันยังไม่เกิด golden cross นะเราก็เลยเล็งไว้ก่อนครับแล้วก็ยังไม่เข้าแต่พรุ่งนี้ออกงี้ได้ไงลุ้น rebound ถึง 3.2 นะครับ 3.2 นี่ก็เยอะนะปัจจุบันนี้ยัง3ถ้วนๆหรือ 3.02 อยู่เลยครับ แล้วก็อีกหนึ่งแนวนะครับอยู่ที่ 3.54 นะครับตรงนี้นะ เล็งไว้ก่อนครับเล็งไว้เลยนะครับถ้า cross เมื่อไหร่เทรดได้นะสำหรับตัวนี้รอบก่อน cross ไปแท่งเดียวแล้วหายเลยครับแต่ก็ยังพอมีเวลาออกได้ทันอยู่ นะครับตัวนี้เหมือนกันนะสำหรับตัว EA ครับเป็นตัวเล็งแล้วก็ถ้ามันไม่ cross มันแดงมันแดงมันจะไม่ cross เองครับตัวนี้สมมติว่ามันแดงมันจะไม่ cross ครับ โอเคครับเล็งไว้ก่อนนะ ตัวนี้ครับเวลาดึงอย่างแรงอ่ะตัวเนี้ยนะแล้วก็ ลองเช็คปัจจัยงบการเงินอีกทีนึงนะครับไม่รู้ออกวันไหนเหมือนกันนะครับก็เล็งๆไว้ก่อนยังไม่เราผมก็ยังไม่มีหุ้นไม่ทำการใดๆในตอนนี้นะครับ มาดูตัวถัดไปครับ EGCO ครับ EGCO กำลังโค้งมาแล้วให้เป็นหุ้นเล็งแล้วกัน หุ้นหลังจากที่ขึ้นแรงเมื่อวันที่8ที่9เดือน10ที่ผ่านมาไหนนั้นก็พักฐานแล้วพักได้ลึกพอสมควรแล้วด้วยนะครับไอ้ที่ละดึงขึ้นไปในรอบก่อนเนี่ยหมดแล้วเรียบร้อยแล้วโดนขายออกมาหมดแล้วครับดูจากทรงกราฟตรงนี้แล้วก็เบื้องต้นคิดว่าจะลงมาใกล้บริเวณ115ไม่น่าถึงแล้วนะอาจจะได้แค่120อ่ะนี่เป็นฐานใหม่ของเขาเลยครับ สิ่งที่ยังรออยู่ของ EGCO เนี่ยคือแท่งเทียนโมเมนตัมนะครับลักษณะของตัวแท่งเทียน Big White นะครับ ที่ให้มันเกิดโดยที่ไม่ต้องเป็น Big White ที่ใหญ่มากบางคนบอกอยากได้ Big White อย่างนี้เหมือนอย่างเงี้ยว่าไม่ได้อย่างนั้นตามไม่ทันตามไม่มีทางทันครับ สิ่งที่ดีที่สุดคือต้องเป็นแท่งเล็กๆเล็กใหญ่กว่าปัจจุบันนิดหน่อยนึง อย่างเงี้ยจะดีครับเราจะเข้าทันเราได้ของเต็มไม้เต็มมือดีนะไม่ต้องไปไล่ตามอะไรมากครับอย่างเงี้ย ความจริงแถวๆเนี้ยก็น่าวัดใจเหมือนกันแต่มันไม่ชัดไง รออย่างเงี้ยจะชัดนะครับอย่างเงี้ย แหย่ได้เลยครับแหย่ได้แล้วก็ยิ่งถ้าคลอสนี่ไปได้ครับอันนี้ก็เล็งไว้ก่อนนะครับงบเป็นยังไงเดี๋ยวค่อยส่องกันนะครับใครกลัวตกรถอะไรก็เบาๆไว้ก่อนนะครับอย่าพึ่งนะครับอย่าพึ่งอย่างที่บอกว่าต่อให้กราฟสวยกว่านี้ก็หักลงได้ถ้างบแย่นะครับ มาดูแนวต้าน142เลยนะตัวนี้นะไกลพอสมควรนะครับ มาดูตัวถัดไปครับตัวสุดท้ายครับมาจาก EA นะครับเครือครับ เครือเดียวกันนะครับ NEX เนี่ยมีลักษณะ ความจริงก็ค่อนข้างล้อกันกับตัว EA เหมือนกันแต่ ลักษณะในช่วงหลังเนี่ยการมาแท่งเดียวแล้วเกิดความต่อเนื่อง3แท่งยังไม่มีแต่2แท่งมีเห็นอยู่บ้างครับแต่ก็ไปได้ไม่ไกล แต่ในช่วงหลังมีสิ่งที่เปลี่ยนไปอยู่หนึ่งอย่างก็คือ อาจจะมีการยกโลให้เห็นครับ แต่ก่อนหน้านี้เราจะไม่เห็นยกโลเลยนะไม่เห็นนะตรงนี้ก็เสี่ยงเข้าไปไม่รอดครับทำให้เกิดโลใหม่แต่พอเข้าตรงนี้ใหม่ก็ยังไม่เหมือนจะไม่รอดแต่บางคนได้กำไรนิดหน่อยนะ แต่รอบนี้มาดูโลเปลี่ยนไปครับเพราะนั้นวัดใจ แต่ยังต้องดูเฉยๆก่อนเพราะอยากจะให้ทะลุไฮเดิมตรงบริเวณ 1.13 ในรอบนี้ได้ก่อนถ้าพรุ่งนี้ออกมาเขียวนะครับเขียวแล้วยืนได้ทั้งวันหน่อยนะครับไม่เปลี่ยนสีเนี่ยน่าสนใจนะครับเพราะแนวต้านถัดไป 1.25 และยิ่งถ้าผ่าน 1.25 ได้ก็จะอยู่ที่ 1.54 ตัวนี้ก็หลายด่านอยู่เหมือนกันแต่อย่างน้อยผ่านด่านแรกให้ได้ก่อนครับมันจะสวยมากนะครับถ้าผ่านได้นะ ระดับ NEX ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เฝ้ามองอยู่นะครับ EA กับ NEX เดี๋ยวรอวันพรุ่งนี้นะครับส่วนตัวที่เฝ้ามองอยู่แล้วอย่างอมตะเนี่ยไปเรียบร้อยครับนะแล้วก็ยังพอที่จะรันได้อยู่ การบ้านวันนี้ก็ให้ประมาณนี้แต่อะไรก็ตามก็อย่างที่บอกครับว่าอย่าลืมเอาการบ้านไปเทียบเคียงกับหุ้นตัวอื่นที่เราไม่ได้กล่าวถึงนะครับมันอาจจะคล้ายกันแล้วก็ลองไปประยุกต์ดูนะครับรวมถึงปัจจัยอื่นๆก็สำคัญไม่แพ้กันนะครับโดยเฉพาะช่วงนี้งบการเงินนะครับไตรมาส3นะครับ 2518 เนี่ยกำลังทยอยออกมากันเลยทีเดียวนะครับ ก็ ในเบื้องต้นผมก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ในช่วงนี้นะครับมันทำลายกราฟนะครับแต่อย่างไรก็ตามเราหลีกหนีไม่พ้นเราวิธีการก็คือ เราก็ไปศึกษาปัจจัยเหล่านั้นซะประกอบกับปัจจัยเทคนิคนะครับมันจะทำให้ความเสี่ยงลดลงและเพิ่มประสิทธิภาพการลงทุนของท่านได้นะครับอย่างไรก็ตามวันนี้ก็ต้องขอบคุณที่ กดไลค์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้เราและกดติดตามช่องของเราแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ